สวัสดีครับ ผมหมีผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์รถยนต์ฟอร์ดนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าระบบป้องกันออกนอกเลนในรถยนต์ Ford Next Gen Ranger กับ Next Gen Everest กันว่ามีการตั้งค่าที่ตรงไหนนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยวิธีการตั้งค่านะครับ เพียงลูกค้าเนี่ยไปที่หน้าจอ Sync Pro A นะครับ แล้วก็เพียงไปกดปุ่มนะครับไอคอนตรงกลาง แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับคำว่าระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับต่อมานะครับให้ลูกค้าเลือกไปที่ระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในช่องทางนะครับ แล้วก็เลือกโหมดนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็จะเห็นในเมนูที่ให้เลือกนะครับ ทั้งหมด 3 เมนู เมนูแรกก็คือเตือนนะครับ เตือนก็คือเตือนแค่ระบบที่พวงมาลัยจะสั่นนะครับ แบบที่ 2 ช่วยนะครับ ช่วยเวลาลูกค้าขับรถออกนอกเลนหรือเหยียบเลนเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยจะช่วยหักให้เข้ามาอยู่กึ่งกลางเลนให้ได้มากที่สุดนะครับ สุดท้ายระบบช่วยเตือนและช่วยนะครับ ระบบสุดท้ายเนี่ยเมนูสุดท้ายเนี่ยก็คือทั้งพวงมาลัยนะครับ สั่นเตือน แล้วก็จะควบคุมรถให้อยู่ในเลนให้ได้มากที่สุดนะครับก็คือว่าจะทำงานทั้ง 2 ระบบเลย ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าต้องการให้ระบบนี้ช่วยแบบไหนนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของความเข้มของการเตือนก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าต้องการความต้องการแบบไหนเนาะก็คือจะมีสูงปกติต่ำนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นการตั้งค่าระบบอะไรนั้นนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ